ครับสงสัยว่าพืชเนี่ยกินอาหารทางใบยังไงอาจารย์
เอางี้เพื่อกินอาหารสองทาง หนึ่งทางราก
ครับ แน่นอนเราเข้าใจคือราก
ทางรากเนี่ย หนึ่งดินต้องไม่แข็ง
ครับ
สองดินต้องไม่เป็นกรด
ไม่เป็นกรดไม่แข็ง
สามดินต้องไม่มีเชื้อโรค
ไม่มีเชื้อโรค
สี่ความชื้นต้องพอดี
ครับ
ห้าอุณหภูมิต้องพอดี
ครับ
หกค่า พี เอช ค่า
ต้องเหมาะสม
ความเป็นกรดเป็นด่างจะต้องอยู่
อ๋อ ครับ
ห้าจุดห้า ไม่เกินเจ็ด
ครับ
เนี่ยปัจจัยในการกิน
ครับ
ทีนี้ เวลามันกินเนี่ยปากใบพืชมันจะขอบปลายใบกับท้องใบ
อืมครับ
เวลามันเปิดปากปุ๊บมันเป็นเครื่องดูด เหมือนเครื่องดึงน้ำ
ครับ
มหาศาลเพราะดูบนต้นมันเป็นแสนแสนหมื่นหมื่นใบมีเป็นหมื่นหมื่นปาก
ครับ
อยู่ในแต่ละใบเป็นล้านล้านปาก
ครับ อืม
มันดูดปุ๊บเอาอาหารขึ้นมาไว้ที่นี่ รอแดด มาเผาเอาคาร์บอนไดออกไซด์มาเผา
ครับ
ได้แป้ง
ครับ
แป้งตัวนี้เขาเรียกว่าน้ำตาลฟรุกกลูโคสถ้าจะเอาเคลื่อนที่ก็ต้องเป็นฟรุกโตส แล้วเวลาจะเก็บต้องเก็บเป็นรูปแป้ง
อืมครับ
เวลามันจะใช้มันย่อยเป็นกรดอะมิโน
ครับ
สิบแปดชนิดถึงยี่สิบชนิดแล้วจึงเอาไปเลี้ยงดอกเลี้ยงผลเลี้ยงต้นเลี้ยงใบ
ครับ
ทีนี้ รากมันเนี่ยบางทีมันดูดกินได้ไม่เต็มที่
ครับ
ถ้าดินแข็งดูดไม่ได้อุณหภูมิไม่พออย่างที่ผมบอกตะกี้น่ะหกเจ็ดอย่างอ่ะ
ครับ ครับ
มันดูดไม่ได้ กรดอะมิโนก็เลยไม่ไม่มี
อืมครับ
ให้ใส่ปุ๋ยเก่งแค่ไหนก็ตามถ้าขาดปัจจัยพวกนี้เสร็จ
ครับ
เราก็เลยต้องพัฒนา ให้มันกินทางใบ ก็มีคำถามเยอะแยะบอกมันกินได้ยังไงจริงป่ะ
อืม ใช่ใช่ครับแล้วงงว่าไอ้พืชกินยังไง
บางคนบอกมันมีแค่ปากใบ
ครับ
เอาไว้คายน้ำเอาไว้หายใจ
ครับ
ผมผ่าออกมา นี่
โอเคอ่ะผมช่วยถืออาจารย์
อ่า
โอเค
บนหลังใบเนี่ย
ครับ
มันจะมีแผ่นฟิล์ม เขาเรียกว่าคิวติน เป็นไขนะ
ครับ ครับ
กันแม่น้ำเข้าไม่มีการคายน้ำ
ครับ ไอ้ตรงนี้คือที่ที่รับแดดใช่ไหมอาจารย์
ถ้าเราฉีดปุ๋ยน้ำไปถ้าปุ๋ยน้ำนั้นไม่ละเอียดจริง
ครับ
มันจะเข้าไม่ได้
ครับ
แต่ตัวรุ่งทองโทษนะตัวนี้ต้องบอกก่อน
ครับขออนุญาต
ครับ นางตนีเขารู้สึกจะชอบเรา
ครับ
ก็ฉีดปุ๊บมันโดนหลังใบเนี่ยมันด้วยความมันละเอียด แล้วมันมีสารคีเลตสารประกอบ
ครับ
ที่ไม่มีขั้วบวกขั้วลบ มันก็จะซึมเข้าเพราะในใบไม้มีขั้วบวกขั้วลบ
อืม
บวกเจอบวกเออบวกเจอบวกถีบกันลบเจอบวกห้ามเข้า
ใบไม้นี่นะมีบวกมีบวกมีลบ ครับ ครับ
หักล้างกันไม่เหมือนดินนะ
ครับ
ดินเป็นลบเป็นบวกแล้วแต่เนี่ยปุ๋ยมันมีค่าเป็นบวกไปจับกันแต่เนี้ย
ครับ อืม
มันจะไม่จับ
ครับ
มันถีบเลย พอเราถีบไปปุ๊บ มันก็จะเข้ามาที่ตรงนี้แท่งเขียวๆเนี่ยเขาเรียกว่าพาลิเศษมีโซฟิลหรือแท่งสร้างสี
ไอตัวแท่งนี้
เออเขาเรียกว่าแท่งคลอโรพลาสต์
ครับ
มันเข้ามาก็เข้านี่
ครับ
ปรุงอาหารเลยแล้วทีนี้ไอ้ตัวนี้มันดันมีกรดอะมิโน มันเข้ามามันกินเลย
อืม ครับ
แล้วก็มีธาตุอาหารหลักรองเสริมเอาไว้ปรุง เป็นแป้ง
เข้าทั้งเข้าทั้งใบนี่แหละ
เข้าทั้งใบทั้งบนนี่แหละ
ครับครับ
ส่วนข้างล่าง มันก็จะมีเซลล์คุม
อืม
เนี่ยข้างล่างใบเนี่ย มีเซลล์คุม สองตัวคู่กันอยู่ตรงช่องกลางเขาเรียกปากใบ
ครับ
เวลามันบวมปื๊ดปากมันจะอ้าขึ้น
ครับ
ตอนเช้าเช้าความชื้นสัมผัสได้ได้แสง
ครับ
อากาศตั้งแต่คาร์บอนไดออกไซด์ออกซิเจนปุ๋ยต่างๆมันจะเข้ามานี่
ครับ
แล้วมาแลกเปลี่ยนธาตุกันตรงนี้ตรงนี้เป็นที่สร้างออกซิเจน
อืม
มันเอาไปใช้เฉพาะคาร์บอนไดออกไซด์
ครับ
ถีบออกซิเจนทิ้ง ใต้ต้นไม้กลางวันเลยออกซิเจนเยอะ
อืม
เห็นไหม
มีหน้าอากาศเย็นครับ
มันเอาพระอาทิตย์ มาสร้างเป็นพลังงานมาเป็นแร่ธาตุเป็นวิตามินเกลือแร่ต่างๆเก่งไหม
เก่งมาก
ดังนั้นปุ๋ยน้ำที่ดีอย่างเช่นรุ่งทองมันฉีดมันเข้าทั้งข้างล่างข้างบน และหลายคนต้องใช้สารจับใบใช่ปะ
อ่าใช่ใช่ฮะหลายๆคนต้องบอกว่าต้องมีส่วนผสมนะ
ไม่ต้องเพราะเราใส่ตัวคีเลต ซึ่งเป็นพวก เอ ดี ที เอ เกรด
ครับ
เอใส่เข้าไปมันก็จะเกาะจับ
ครับ
ภายในห้านาทีฝนมามันเข้าไปแล้ว
อืม
แดดมามันเข้าไปแล้ว
ครับ
ดังนั้นในนี้มันมีธาตุอาหารหลักรองเสริมแล้วกรดอะมิโนมันเลยเข้าได้ แล้วมันก็เลยเขียวเร็วเพราะแท่งตัวนี้มันกินได้เต็มที่
ครับ อาจารย์จำเป็นไหมเราต้องฉีดเฉพาะช่วงเย็นแล้วก็ช่วงเช้า
ได้ทุกเวลา สมมติวันนี้อยู่บ้านเมียดาออกไปสวนฉีดกลางคืนเลยก็ได้
เบื่อฉีดกลางคืนเลยเหรอ
เพื่อนบ้านถามมาทำไมมาฉีดปุ๋ยโอ้ยแกทำไมขยันจังกูไม่ได้ขยันหรอกเมียกูด่า
เนี่ยนะเข้าทุ่งนาดีกว่า
เพิ่งทุกนาดีกว่า
โอเคโอเค
มันฉีดได้ตลอดและได้ทุกพืชได้ทุกอายุ
ได้ทุกพืชทุกอายุ
ข้อห้ามอย่าให้เกินห้านาทีห้าห้าซีซี
ทุกเวลา ห้าซีซี
ฝาเอ็มร้อยต่อน้ำยี่สิบลิตร
ต่อ อ๋อต่อน้ำยี่สิบลิตรใช้นิดเดียว
ถ้าพืชพืชสวน
ครับ
พืชผักสวนครัวก็แค่สามพอ
ครับ โอเคโอเค
ประหยัดมาก
ฉีดได้ทั้งวันไม่ต้องมีสารจับใบ
ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ไม่ต้องใส่อะไรเลย
ไม่ต้องใส่อะไรเลย
ใส่เนี่ยใส่ใจ
ใส่ใจอย่างเดียวโอเคขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับ
พอแล้วโอเคนะครับ